กูน่ะนะน่ะน่ะ
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ค่ะเมื่อกี้นี้ วันวาเลนไทน์ปุ๊บปั๊บก็จะไปใต้หนูคือเก่า คดีสายแนนผ่านไปด้วยดีนะคะ
มีคนมีบ่ มีมันมันแล้วมีน้ำยาบ่ ครับผม
เอ็ม วี น่ารักมากค่ะ บ้านพี่ไม่มีเขาไปดูแล้วใช่ไหมคะ เจ้าของค่ายคณะมิวสิกนะคะพ่อลุงบอกว่า เอ๋มิราดื้อมาก วันที่ถ่ายนะคะทุกคนคะก็แบบ alert มากเลย แต่มาวันนี้ ป่วยซะแล้วนะคะ วันเมื่อวันที่ยี่สิบอีกค่ะ วันที่ยี่สิบก็ไปถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่พัทยา ของน้องนิ้งอีกนะคะ เป็นเพลงกัดปากแต่เวอร์ชั่น dance feel feel แบบอยู่อัน อยู่ในผับอย่างสิไหม อันนี้แต่งหน้าไปหาหมอนะคะทุกคนค่ะ แต่งหน้าไปหาหมอ ปวดแขนนอนกับบ่ได้ค่ะเมื่อคืนนี้ปุ๊บบีบให้จนหลับ
การเนี่ยต้องสู้
หายแงกๆอยู่
มันต่างแต่ละอย่าง
ตั้งแต่ติดตามมาเพิ่งทันไลฟ์สดรอบนี้รอบแรก สวัสดีค่ะ พี่ พี่ พี่ขวัญนาลีใช่ไหมคะ
เนี่ยเขาบอก ตัวกูนี่
ดูแลตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้ำค้าง อ๋อ ให้พี่น้ำตาลไปส่องมาแม่นบ่เนี่ย อืม เจ้าไปส่องเขามาบ่ อันนี้หนูทาแป้งฝุ่นธรรมดานะคะ ทาแป้งเดอะมีดหนูนั่นแหละ
กินว่ากิน หาจะได้ได้ได้กินหรอก ต้นแม่มันคน
ช่วงนี้ก็จะหน้าดีขึ้นหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สิวขึ้นเพราะว่า แพ้น้ำ แต่ว่าหน้ายังใสอยู่ เพราะหนูมีเวลาโบกครีมนะคะทุกคนค่ะ ช่วงที่ถ่าย เอ็ม วี ไปพัทยาน่ะ มันตากแดดมาก แล้วหน้าก็หน้าเรามันก็จะแห้ง แห้งแดดใช่ไหมคะ พอกลับมาบ้านหนูก็โอบนี่เลย เซรั่มไฮยาโบกับครีมไฮยาโบนะคะ หน้าหนูก็เลยใสขึ้น มีแต่คนทักมาถาม ขออนุญาตคิดแล่ คนคิดแล่บ่ได้กัน มีแต่คนทักมาถามว่าหนูไปฉีดไปฉีดอะ แบบไปฉีดหน้าใสมาจากไหน หนูบอกว่าหนูไม่เคยฉีดหน้าใสค่ะเพราะว่าฉีดหน้าใสเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบโม เม เมโนโมเน่อย่างสักอย่างเนี่ยแหละ ฉีดแล้วโมมันแสบมากทุกคนค่ะอันนั้นน่ะ เห็นเพื่อนไปฉีดมานะคะมันก็ มันต้องไปฉีดบ่อยๆมันมันไม่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่ว่าฉีดครั้งเดียวแล้วมันจะใสนะไหมทุกคนแล้วมันก็แสบมาก แต่หนูของคุณหมอไม่ได้ฉีดให้นะคะเพราะว่าหนูทาครีมแล้วหน้าหนูก็นี้อยู่ ไม่ได้หน้าไม่ได้หน้าหมองคล้ำนะคะ ก็จะมีฉีดแค่ฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกซ์ โบแมนเมโสค่ะโบแมนเมโส เมโสมันไม่แสบนะคะแต่ว่ามันเขาเรียกว่า โมเน่อย่างสักอย่างเนี่ยแหละ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ มาเด้ชื่อน่าจะชื่อมาเด้นะคะ อันที่มันแสบๆนะทุกคนเห็นเพื่อนบอกว่ามันแสบมาก คุณหมอก็เลยบอกหนูไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีด เพราะว่าการฉีดมาเด้ไหมวะ <laughs> มันจะทำให้แบบถ้าไม่ฉีดมันก็ ไม่ได้แม้มันต้องไปฉีดอยู่บ่อยๆอ่ะ แล้วอีกอย่างเราเป็นพรีเซนเตอร์ของคุณหมอด้วย คุณหมอก็จะดูความเหมาะสมนะคะว่าอันไหนถ้าแบบมันเยอะไปมันเวอร์ไปคุณหมอก็จะไม่ทำให้ ก็จะมีแค่แบบหนูเป็นผอหนูเป็นคนผอมเนาะหน้าหนูมันจะตอบ คุณหมอก็จะฉีดฟิลเลอร์ให้ตรงนี้แล้วก็ตรงกระหมับ โบท็อกก็จะใส่ตรงนี้ แค่นั้นนะคะทุกคนค่ะ ได้ทำ dolly eye ไหมคะทำนะคะ เน้นว่าย้ำยิ้ม เดี๋ยวเราจะแต่งให้ดู มื่อนี้หนูบอกอ่อยๆในเด้อค่ะทุกคนค่ะ พูดอ่อยๆนิดนึง โมแมนโมแมนเมโส เมโสรู้จักอยู่ที่เขาเอามาสะกิดหน้าแล้วก็นี้น่ะ เมโสมันไม่แสบนะ มาเน่หรือเปล่า ตามมันเถอะผ่านไป มาเด้อ๋อน่าจะใช่นะคะน่าจะใช่มาเด้นั่นแหละ วันนี้แต่งเบาๆนะคะ ลุคใสๆไปหาคุณหมอ นี่ชัดขึ้นไหมคะ ชัดขึ้นไหมคะ ปวดหลัง ห่วงใยนะ ขอบคุณค่ะ ปวดมือแห้งค่ะตอนเนี้ย ปวดมือมาก มื้อเช้านี้แห้งเกือบไห้ ลุกขึ้นมาเฮ็ดมืออยู่ ปวดแห้ง ทำจมูกเจ็บไหมคะ เจ็บแค่ตอนฉีดยาชานะคะ ทำจมูกน่ะ เจ็บคอด้วย ทั้งแต่ย้านเจ้าของเป็นโควิด ไปตรวจแล้วเมื่อวานนะคะ ไม่เป็น <coughs> หวัดลงคอ สายแนนเป็นหวัด แล้วก็หลานอยู่บ้านเป็นไข้นะไหมคะ สงสัยหนูไปติด ขับรถนะคะ หนูขับรถ ขับรถไปศาลสองวัน ปุ๊บบ่ได้พาไป ปุ๊บพาแม่ไป ไปผ่ามือค่ะ แม่ แม่ย่าไปผ่ามือ ปุ๊บก็เลยต้องอยู่บ้านนึ่งข้าวล้างถ้วย อัน อิหยังก็ล่ะ เกี่ยวหญ้าให้งัว หนูก็เลยต้องไปกับแม่ หนูก็เลยเป็นคนขับรถค่ะ ปวดแขน ปากฉีดนะคะ ไม่ใช่กระจับนะ ยาชาก่อนทำจมูกเจ็บมากไหม เจ็บทนได้นะคะ แต่ว่าก็น้ำตาไหลนะ น้ำตาไหลคุณหมอจะฉีดใส่ตรงกลางตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนอีกหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเจ็บ เจ็บแบบทนได้เลยแต่ว่าน้ำตาไหลอัตโนมัติ
หาลูกคนอื่น กูบอกเลย
อดทนนะทุกคนคะ ถ้า ถ้าใครอยากทำศัลยกรรมน่ะ อย่าถามว่าแบบเจ็บไหม มันเจ็บแน่นอน มันจะเจ็บมากเจ็บน้อยมันแล้วแต่คน ศัลยกรรมไม่มีอันไหนที่ไม่เจ็บนะคะ Dolly Eye ล่ะคะ เจ็บไหม Dolly Eye ไม่ อันนี้หนูบอกว่า หนูจะบอกว่าไม่เจ็บก็ ก็ได้ เพราะว่ามันไม่เจ็บนะคะ คุณหมอจะแปะยาชาก่อน แปะยาชาพอมันซาแล้ว คุณหมอก็จะเอาเข็มเล็กๆ มันเล็กมากนะคะ จนสะกิดแบบไม่รู้สึกอะไรเลย ก็จะฉีดเข้าไป พี่ทำใจไว้แล้วล่ะ <laughs> ทำใจนะคะ ต้องทำใจ ต้องแบบ โอ้ย คิดว่าแบบ อดทน ฉันต้องสวย ฉันต้องดีขึ้นกว่านี้ ชีวิตฉันต้องเปลี่ยนแปลงสินะ อกหักเจ็บกว่านี้ยังจะ ตากับจมูกอันไหนเจ็บกว่ากันจมูกนะคะ ตาไม่เจ็บนะ ทำตาก็ไม่เจ็บ จมูกจะเจ็บตอนที่ฉีดยาชาเท่านั้น จมูกตอนนี้โอ้ยมันมีมันมีโปรโมชั่นอยู่นะ ที่ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวหนูก็เดี๋ยวหนูจะลง ลงไลน์ให้ add ไลน์หนูก็ได้นะคะ พิมพ์ว่ามิราสามศูนย์สองห้าสี่ศูนย์นะคะ M I R A สามศูนย์สองห้าสี่ศูนย์นะคะ อันนี้คือเป็นไลน์ที่หนูเอาไว้ตอบเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ใครที่แบบอยากจองคิว อยากรู้ว่าโปรตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ทำที่ไหน ทำกี่บาท แล้วก็แบบก่อนที่จะไปศัลยกรรมต้องงดอะไรบ้างอย่างจะทักไปได้นะคะ ยี่สิบแปดพี่ต้องสวยน้องเอ๋นี่ จะไปทำยี่สิบแปดนี้แล้วใช่ไหมคะ ขอให้ปังๆนะคะ ไปพาสวดมนต์เด้อ <laughs> ใส่แนนไปแล้วค่ะทุกคนเงียบหูเลย คือคนละคน <laughs> สวยสายฝอมาก แม่ตอนนี้ มันเหมือนมันยังเหมือนฝออยู่บ่ <coughs> ใช่แม่ใช่ ทำศัลยกรรมเจ็บทุกอย่าง ต้องอดทนเอา ถ้าถ้าใครกลัวมากๆคือจังเอ๋น่ะย่านแห้ง ความกลัวกับความเจ็บ มันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเอ่อไปเบิ่งนำ YouTube อิหยังซี้มัน มันเป็นตาย้านเดะค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น ทำหน้าอกเจ็บไหมคะสำหรับเอไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ บางคนก็แบบเหมือนสิบล้อทับ บางคนแบบโอ้เหมือนตายทั้งเป็น แต่ตอนที่เบอร์ยานี่เหมือนเหมือนคนตายแล้วฟื้นนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะ ของหนูมันแบบมันจุกๆซื่อๆไหม
รถจับระบาดน่ะ แล้วรถไม่จอดในบ้าน
เสียงดังหน่อยนะคะ ช่างเพื่อนไปช่างมาทำบ้านให้ปุ๊บปั๊บ
ปัญหาได้ พวกคนเศร้ายังไม่อยากพูดเลย แม่แม่
อืมกีตาร์คือกันบ่บัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เฮ้ยโอ้หนูลืมบอก เซตไฮยาบูนะคะสำหรับใครที่แบบ อัน อยากได้นะคะ พี่บุกี้บอกว่าต่อช่วงวันนี้มันมันหมด มันหมดล็อตไป อันนี้ล็อตที่สามแล้วนะคะ เซตเซรั่มไฮยาบูนี้ แต่ว่าของจะเข้าวันที่สิบสี่นี้ วันวาเลนไทน์นี้นะคะ ของจะเข้า ทุกคนสามารถไปสั่งซื้อแล้วก็ไปจองก่อนได้ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบสองเนาะ สิบสอง สิบสาม สินค้ายังไม่มีนะคะ ไปสั่งผลิตเพิ่มอยู่ ตอนนี้ บอกพี่บุกี้ว่าแบบขอแบบ ขอเปลี่ยนผลิตภัณฑ์แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพมันขึ้นมา ราคามันอาจจะ แพงขึ้นนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้น แต่ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ หนูอยากแบบพัฒนาสูตรให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีๆ พี่บุกี้เป็นแฟนพี่ทนายเก่งนะคะ พี่บุกี้เป็นเจ้าของโรงงาน หนูกับพี่บุกี้กับพี่ทนายเก่งก็เลยแบบ ทุกคนไว้ใจได้ว่าได้ใช้ของดีแน่นอน เพราะว่าหนูทำกับเจ้าของโรงงานเองเลยนะ วันที่สิบสี่ของเข้านะคะล็อตสี่แล้ว ขายดีมาก แล้วก็อันนี้หัวเชื้อผิวขาวที่ทุกคนถามหนูเยอะมากเนี่ย หนูไปเอาบ้านแม่มานะคะ ของหนูลืมไว้ที่พัทยา อันนี้หนูไปเอาที่บ้านแม่มา หัวเชื้อผิวขาวนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้ที่หนูใช้ มันจะมีตัว ตัวนี้แถมให้ นี่ ตัวอันนี้เป็นตัวเร่งผิวนะคะ เป็นโดสเซรั่ม ตัวเร่งผิว ตัวนี้เป็นหัวเชื้อ แล้วยังไม่พอยังมีตัวเร่งผิวให้อีก เอา แกะบ่ได้บัดนี้เล็บยาว กัดได้บ่ กัดก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เออนี่ไง มีขวดที่ใช้อยู่ อันนี้เป็นขวดเดิมนะคะ เป็นแพคเกจจิ้งเดิม เป็นสีเขียว นี่เป็นแพคเกจจิ้งใหม่ เป็น ซุปเปอร์วิตามินนะคะ โดสเซรั่มหัวเชื้อ เหมือนกันนะคะ ข้างในเหมือนกัน นี่เป็นโดสเซรั่ม เอาผสมกับหัวเชื้อแบบนี้นะคะ หยดไปสองหยดแบบนี้ ซีใส่สามหยดก็ได้ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มครีมนิดนึง มันเยอะนะคะ มันจะแตกตัวแบบเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อ ที่ไม่ต้องผสมกับโลชั่นตัวอื่นเลย ใช้ได้เลยนะคะ ผิวไม่แห้ง ครีมเซรั่มอะไรคะ ตอนนี้เหรอครับไฮยาบูนะคะ เป็นแบรนด์ของหนูเอง ถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อตรงตรงที่หนูปักหมุดข้างล่างได้เลย ตัวนี้เป็นตัวที่หนูใช้ทุกวันนะคะ ใช้เช้าใช้เย็น ทาแบบเบิดเลย ทาทองแบบ คดีเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ก็โอเคดีนะคะทุกคนค่ะ โอเคดี วันที่สามนี้ศาลก็จะตัดสินแล้วนะคะ ตอนนี้เบิกความทุกอย่างครบจบแล้ว เหลือแต่ศาล จะตัดสินวันที่สาม มีนานี้นะคะ ไปฟังคำตัดสิน ว่าจะยังไงนะคะ จะมีกล่องสุ่มอีกไหมคะ วันวาเลนไทน์นี้น่าจะมีนะคะ คุยกับพี่บุ๊กกี้อยู่ว่าจะทำแบบทำกล่องสุ่มหรือว่าเป็นโปรโมชั่นแบบแถมดี เพราะว่าโอ้โหกล่องเฮงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่คือปังมาก ยอดขายคือทะลุเป้าแล้วก็ลูกค้าพึงพอใจมากนะคะ ทุกคนได้แบบบางคนได้แบงค์ร้อยบางคนได้แบงค์ห้าร้อยบางคนได้แบงค์พันแถมไปด้วย เป็นอังเปาจากพี่ทนายเก่งนะคะ แล้วก็ได้กระเป๋ากระเป๋าได้ทุกคน นี่กระเป๋าแบบนี้นะคะ หลายสีเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ของหนู หนูเอาไว้ น่ารักบ่เป็นขนมิงนะคะ ทุกคนค่ะ หลายคนก็ได้เป็นขนมิงบางคนก็ได้เป็น เอ่อ รูปตุ๊กตานะคะ แต่น่ารักทุกอันหนูเห็น เอ่อใครที่แบบมา เอฟ นะคะ ลูกค้ามา เอฟ กล่องเฮงเมื่อกี้นี้คือแบบ มาคอมเมนต์แบบเยอะมาก บอกว่าโอ้โหคุ้มมากเลย สินค้าคือได้กองเต็มโต๊ะเลย แล้วก็ได้ตังค์ด้วย เดี๋ยวหนูกับพี่ปุ๊กกี้เดี๋ยวปรึกษากันก่อนนะคะ ว่าจะทำแบบเป็นกล่องกล่องสุ่มหรือว่าแบบเป็นโปรโมชั่นแต่ว่าแถมดีนะคะ อ๋อมีนะคะมี พวกคอลลาเจนอาหารเสริมนี่มีนะคะ เป็นตัวที่หนูผลิตมาใหม่เลย เวนิต้านะคะ เป็นของเวนิต้าชื่อว่าเวนิต้านะคะ จะเป็นของหนูเองที่หนูผลิตกับพี่ปุ๊กกี้นะคะทำด้วยกันนะคะ มันก็จะรวมอยู่ใน อ๋อพี่ปุ๊กกี้บอกว่าถ้าสมมติว่าแบบถ้าทำเป็นโปรโมชั่นเนี่ย ลูกค้าจะเลือกได้ว่าแบบอยากได้อะไร อยากได้เป็น เอ่อกล่อง อยากได้เป็นเซรั่มเป็นครีม เป็นสบู่ หรือว่าเป็นโลชั่น แล้วเป็นอาหารผิวลูกค้าสามารถเลือกได้ แต่ถ้าเป็นกล่องสุ่มนี่เลือกไม่ได้นะคะ ก็คือเราจะสุ่มให้ อืม ก็เลยแบบคุยคุยกันอยู่ลูกค้าแบบอยากได้กล่อง อยากได้เป็นกล่องสุ่มหรือว่าอยากได้เป็นโปรโมชั่นดี เป็นโปรโมชั่นก็จะแถมให้เหมือนเดิมนะคะ แบบก็จะมีเอ่ออะไรที่แบบแถมไปให้พวกกระเป๋าพวก อ่า ไม่รู้ว่าจะมีอั่งเปาเหมือนรอบตะกี้ไหมนะคะ ต้องไปคุยกันก่อน อยากได้สุ่มสนุกใช่ไหมคะเนาะมันจะได้ลุ้นเนาะทุกคนค่ะโอ้แต่คุ้มมากคุ้มทุกคนเลยนะคะ ไม่มีไม่มีใครมาบอกว่ามันไม่คุ้มเด้ว่าหนูใส่ไปให้บางคนอ่ะได้เต็มโต๊ะเลยโอ้โหราคาแบบรวมๆแล้วเป็นสามพันกว่าบาท แต่ว่าวันที่แล้วหนูให้แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ สวัสดีพี่ชัยเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ เฮ็ดกล่องสุ่มมันจะม่วนเนาะมันจะได้ลุ้น พี่ชายฮายาบูฝ้าพี่เกือบหายแล้วนี่พี่คำตา ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะสินค้าน่าใช้ค่ะอยากเป็นตัวแทนแล้วบอกค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้รับตัวแทนนะคะ เพราะว่าหนูจัดโปรโมชั่นเยอะมาก จัดโปรโมชั่นบ่อยมากจนแบบกลัว กลัวตัวแทนจะแบบโอ๊ยขายไม่ได้ เพราะว่าเราจัดโปรบ่อยบ่อยจริง ๆนะคะ จัดทุกเทศกาลเลยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์วันวาเลนไทน์วันตรุษจีนวันโอ้ยจัดทุกทุกเทศกาลนะคะ ก็เลยกลัวแบบกลัวตัวแทนขายไม่ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมาเป็นตัวแทนอยู่ดี เพราะว่ามันแบบมัน สินค้ามันดีเนาะทุกคนค่ะใช้แล้วทุกคนเห็นผล ก็อยากให้ทุกคนมีรายได้ด้วยกัน แต่ว่าหนูจัดโปรบ่อยนะแม่หนูก็กลัวแบบมันไม่คุ้มกับตัวแทนเนาะ ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะหนูจะไปหาหมอแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่เข้ามารีวิวให้สำหรับลูกค้าประจำลูกค้า วี ไอ พี ก็ขอให้อยู่กับหนูแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย